มันสิเอี้ยนะมันสิ
ครับมื้อนี้ทีเด็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอ้ายแอ๋มครับนี่ครับ
นี่ดิ
ผัดเผ็ดปลาไหลครับมื้อนี้
เออเอา
นี่ครับกำลังเตรียมเครื่องครับเอ้ยหัวหน้าเจ๊กเครื่องมันหลายครบอีหลีครับพริกทงพริกไทยใบมะกรูด เอี้ยนใหญ่ครับพี่น้องนี่ตำเครื่องก่อนครับ อุ้ยครับ โตเอี้ยนอันนี้พ่อลี่
ใช่แล้วครับ
ปอด ปืดน้อยก้อนแขนพ่อดอลลี่หน่อยนึงครับสองตัว <laughs> สองตัวโลอ้ายแอ๋ม กระดัดกระดอครับมื้อนี้ครับเอาครับผมผัดเผ็ดครับ นี่ครับเครื่องเทศเฮาเรียบร้อยครับโอ้ยรับประกันครับเผ็ดจัดจ้านครับ
เดี๋ยวเปิดเปิดเตาฮ้อนก่อนเปิดให้เตาฮ้อนก่อน
เอาครับ หัวหน้าเจ๊กติดแก๊สตับเลยนี่ครับ
เอาไปเลยไปเลยไปเลย
วัตถุดิบเฮาครับมืดๆแน่เด้อครับพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับกำลังตั้งกระทะครับ เอาละบัดนี้เจ๊กไป ครับเครื่องเทศพี่น้องเอ้ย
เอาละครับเริ่มแล้ว กำลังฮ้อนครับอ๋อ
จวดลงไปปุ้ย เหมือนเอี้ยนตัวใหญ่ครับ เครื่องเทศต้องทีเด็ดครับเอ้ยครับแต่ละคนเสียงดังแน่เด้อครับพี่น้องเอ้ยมือนี้
ต้องเคาะกระทะจังหน่อย
<laughs> เต็มเหนียงหมดทุกคนแล้วครับพูนครับ โอ้ยวัตถุดิบเฮา ว้าวสุดยอดครับสุดยอดนี่ครับ
ใช้วัตถุดิบ
เทแล้วครับอ้าลงไปครับวัตถุดิบเราครับปูด
ขาดจะจวดเนาะ
มันคือตัวใหญ่นะเจ๊ก ถ้าเสียดเป็นไฟอ้าบ่ได้ครับเตาแก๊สน้อยครับนี่ครับบ้านนอกคอกนาเขาครับกินง่ายๆครับ เอาครับผมผัดไปเรื่อยๆครับ นี่ครับหัวหน้าเจ๊กน้ำล้างครกครับลงไปแล้วครับ
ไกลแล้วครับไกลแล้ว
นี่ครับใกล้สุกแล้วครับพี่น้องเอ้ย เอาครับหัวหน้าเจ๊กลงไปแล้วครับน้ำมันหอยครับ เป็นจังไดพี่น้องเอ้ยครับอัวตัวอยู่บ้านอ้ายแอ๋มครับ <laughs> แต่สวรรค์พี่น้องเอ้ย
เก็บแต่ตีสามผมว่า
เบาหวานจังหน่อย
โอ้ยครับคาดหวานหัวหน้าเจ๊กวะ
มื่นวะ
<laughs> ใส่หวานจังหน่อยครับเพิ่นว่า โอ้พ่อครัวอ้ายแอ๋มก็จะตึงๆเนี่ยนี่พี่น้อง
อันนี้ผักขัวหัวเดียวก็เทียมนี้ถ้าเว้ากันเลย
อันนี้ครับ
แป้งนัว
แป้งนัวเติมอีกครับปื๊ดครับอัน เอ็ดในอยู่ในกินนี่ครับบ่ว่ากันนะครับผมสูตรไผสูตรมันครับผม นี่ครับเดวี่เพิ่นว่าขอซิมเบิ่งดูเข้าเป้าอยู่บ่ เป็นจังได <laughs> เข้าเป้าครับพี่น้อง
Very good very good
เวลีกูดครับเพิ่นว่าเอาทีนี้ครับเครื่องเคียงเขาครับผมฮึบลงไป
เอาเลยเอาเลย อื้อหือ้
นี่ครับโอ ยครับพริกไทยมะเขือพริกสีฟ้าพี่น้องเอ้ย เอาครับผม ทีเด็ดครับพระเอกมาแล้วครับกะเพราครับหัวหน้าเจ๊กเพิ่นฮึบลงไปปื๊ดครับ ที่เหลือก็คือรอตักไว้หน่อยนี่นี่ครับ พี่น้องเอ้ยกะเพรากับกะเพราอันสีม่วงครับกะเพราบ้านเฮา โอ้ยสุดยอดทีเด็ดครับ นี่ครับเป๋ยครับเรียบร้อยครับไปพี่น้อง ไปแล้วครับพูดครับ อยู่โต๊ะกันครับ เตะสะดุดอายแพ้บอกไม่ได้กินจักคนมาสัน นี่นี่ครับ ปื้ยพี่น้องเอ้ย จะคักบ่คักครับนี่ครับ เอาครับ ลงจานครับผมนี่ครับ อุ้ยพี่น้องเอ้ยตู่เอี้ยนครับคุณน้องมีแต่บักใหญ่ๆครับ
อันนั่น
นี่ครับ
นั่น
นี่ครับเป็นจังไดครับพี่น้องโอ้ย เข้าเป๋าครับมื้อนี้ มาครับผม แซ่บๆนะแม่แอมครับมื้อนี้ครับสุดยอดครับผม เมนูบ้านๆอีสานบ้านเราครับ